ราชภัฏ มารวมที่นี่แหละฮะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ
นี่คือการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือครั้งที่ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ
ครับผมงานนี้นะฮะเป็นงานแข่งขันมิตรภาพความสามัคคีของพวกเราชาวราชภัฏภาคเหนือนะฮะ
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมคะ
สุดยอด มันต้องต้อนรับแบบนี้นะฮะให้รู้ว่าเราเป็นเจ้าภาพเพชรบูรณ์เป็นเจ้าภาพนี่นะฮะก็จะรู้สึกดี
ค่ะ
นะและที่เราสองคนก็คือลูกหลานเพชรบูรณ์
ยังไงคะใช่ค่ะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเพชรบูรณ์เนี่ยไม่ธรรมดาคุณต้น
ครับ ยังไง
ก็มีคน บอกว่าเพชรบูรณ์เขาบอกว่าอยู่ภาคไหน มันตอบยากเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าเพชรบูรณ์นี้นะคะถือว่าเป็นดินแดนที่ยิ่งใหญ่
อ๋อเหรอ ครับ
เพราะว่าเป็นรอยต่อของหลายจังหวัดนะคะเรียกง่ายๆก็คือเป็นภาคเหนือตอนล่าง เป็นภาคกลางตอนบนที่สำคัญ
เออ
ใครๆก็ถามบอกเพชรบูรณ์อีสานหรือเปล่าเนี่ย
บอแมนเพชรบูรณ์บอแมนอีสานดอกแมนบอ
อ้าว
บอเห็นไหมบอกแล้ว
บอโหไม่ยอมรับด้วยนะคะชัดเจน
ชัดเจนชัดเจน คณาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรวมทั้งทัพนักกีฬาหลายพื้นที่เนี่ยได้เห็นโชว์
ค่ะ
ได้เห็นโชว์ในการแสดงที่เรียกว่ามีการผสมผสานความกลมกลืนของดินแดนที่หลากหลายวัฒนธรรม
กลมกลืนมากดูจากทรงผม
ครับ
อ่าฮะ
ครับผมรวมทรงผมด้วยนะฮะและแปดสิบห้าแล้ว เอวต่ำนะฮะ
ไปไม่ทันเลยกับมุกคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเยี่ยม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 
เมื่อกี้สูงมากค่ะสักพักหนึ่งดิฉันเดินมาออกมาเอาหายไปไหนแล้วลงไปกองอยู่นู่นเลยนะคะ
ครับ อ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่าวัฒนธรรมของเรา